Nicole เป็นตัวละคร support เราจะเน้นไปที่การสลับตัวเพื่อมารวบ monster และเพื่อลดค่า Defense Monster วิธีการเล่น Nicole เราจะให้พลังงานเพียงพอต่อการใช้สกิลพิเศษ เมื่อพลังงานพร้อมแล้วให้เรากดสกิลพิเศษค้างไว้เพื่อรวบและลด Defense Monster ในระหว่างที่เรากำลังกดสกิลพิเศษค้างไว้นะครับ เราจะเป็นอมตะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่า monster จะทำ damage ใส่เราได้ กดค้างไปได้ยาวๆเลยครับ ส่วนการโจมตีปกติ และการโจมตีสกิล ultimate เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ เราใช้แค่สกิลพิเศษเท่านั้น จริงๆ แล้ววิธีการเล่น Nicole มีเพียงเท่านี้ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการเล่นแบบทีมเลยนะครับ โดยทีมที่เราจะเล่นนะครับ เราจะจัดทีมแบบนี้ครับ มี Nicole ตัวทำ damage แล้วก็ตัว stun ลำดับตามนี้เลย วิธีเล่นมี 2 แบบก็คือ เราจะเล่นสลับตัวโดยใช้ support จู่โจมไปตามปกติ เล่นแบบทั่วไปเลยนะครับ สลับตัวไปเรื่อยๆ โจมตีไปเรื่อยๆ และอีกวิธีหนึ่งก็คือ เปิดตัวด้วย Nicole เก็บพลังงานเพื่อใช้สกิลพิเศษรวบรวม monster ทำให้ตัวถัดไปเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเอง
なんととどめよ。
ต่อมา W-Engine นะครับ W-Engine ชิ้นไหนที่มีค่าฟื้นฟูพลังงาน สามารถใช้ได้หมดเลย เพราะ Nicole ต้องการกดสกิลพิเศษ ส่วนตัวของผมเนี่ย ผมคิดว่าของประจำตัว The Vault เนี่ย ค่อนข้างดีแล้วครับสำหรับ Nicole ส่วน Drive Disc นะครับ ให้ใช้เซต4 Swing Jazz นะครับ หรือ 4 ฟื้นฟูพลังงาน ส่วนอีก 2 ชิ้นคืออะไรก็ได้ครับ ผสมกันมั่วๆเลยก็ได้ Disc แผ่นที่ 6 นะครับ ให้ใช้ฟื้นฟูพลังงาน แผ่นที่5โบนัสอีเทอร์หรือว่า ATK แผ่นที่ 4 อัตราคีความแรงคีหรือชำนาญ Anomaly ก็ไม่แย่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย Nicole เป็นตัวที่ต้องการฟื้นฟูพลังงาน ส่วนอันที่เหลือเนี่ย เราจะใส่อะไรก็ได้ครับ การเสริมพลังสกิลเนี่ย ถ้าให้พูดจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องอัพเลยก็ได้นะครับ ให้ไปอัพแค่ passive สกิล A ถึง F แทน แต่ถ้าเราจะอัพจริงๆแล้วเนี่ย ให้อัพสกิลพิเศษ หรือ ultimate แล้วก็ support ตั้งรับจู่โจมไว้ก็ได้ครับ
直ちに抵抗を中止せよ。